โอเคถ่าย
โอเคครับ ก็จะมาสอนวิธีการตั้งไฟ Yamaha QBIX นะครับ ก็ ไฟกับไฟมันจะรูค่อนข้างสูงไปหน่อยนึงเราก็จะปรับเปิดเก๊ะออกมาจะมีรูตรงนี้ เห็นรูไหม เห็นรูตรงนี้เนาะจากนั้นก็หมุนคอไปทางขวาสุดเพื่อที่จะ มองเห็นรู ว่าตรงจุดน็อตที่จะตั้งไฟมันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็เดี๋ยว แหย่ไปทาง แหย่ใช้ไขควงยาวนะครับ หัวแฉก สี่แฉกแล้วก็ไปทางขวาหน่อยหนึ่งแล้วก็ดูประกอบจากด้านบน วิธีการตั้งนะครับเมื่อกี้จากที่เปิดตรงรูใต้เก๊ะแล้วนะครับแล้วก็เอียงคอไปด้านขวาก็เสียบไขควงยาว ปึ๊บ เห็นไหมครับว่ามันจะเอียงไปทางขวาหน่อย จะมีน็อตอยู่นะครับ ปึ๊บ ต้องใช้แรงนิดนึงปุ๊บเนี่ยครับมันก็จะเข้าแล้ว เข้ารูตรงนี้แล้วก็หมุนทางขวาปรับเพื่อลงครับไปทาง ตามเข็มจะปรับลงทวนเข็มก็จะขึ้นนะครับ อยู่ประมาณตรงนี้ นะครับ ตรงนี้คือน็อตที่สำหรับปรับไฟนะครับ ก็ลองปรับดู ทีแรกก็จะยากๆหน่อยหลังๆก็จะพอรู้ตำแหน่งมันรู้เทคนิคมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ ก็ลองดูนะครับ นี่ครับอันนี้คือการหมุนคอเนาะให้เห็นหมุนคอก่อนแล้วก็ ตัว ช่อง อยู่ตรงนี้ที่อยู่ใต้เกะ นะ เทคนิคคือบิดคอเพื่อส่องหารูว่ามันจะอยู่ตรงไหน โอเคครับ